พรีวิวก่อนเกมประจำค่ำคืนนี้ครับผมออสเตรเลียหญิงนะผมเจอกับฝรั่งเศสหญิงครับผมกระชับมิตรทีมชาตินั่นเองครับผม world ranking ทั้งสองทีมครับผมถือว่าเป็นทีม top 10 ทั้งคู่นะครับผมทางด้านออสเตรเลียก็จะมีตัวเก่งที่เพื่อนๆอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักอย่างทางด้านของแซมเคอร์นั่นเองครับผมเจอกับฝรั่งเศสวันนี้ครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับผมวันนี้ฝรั่งเศสทีมที่เป็นต่อนะครับผมวันนี้0.5 ขอแค่ชนะก็พอแล้ว แต่การเจอออสเตรเลียในบ้านมันตยาแน่เพราะเนื่องจากฟอร์มในบ้านล่าสุดออสเตรเลียถึงว่าไร้พ่าย5นัดติดต่อก็ได้แล้วเอาชนะได้หมดเลย แม้จะเป็นเกมกระชับมิตรก็ตาม แต่สถิติการเจอกันช่วงหลังต้องรับว่าฝรั่งเศสนะผมเอาชนะได้ถึง 2 ครั้งจากการเจอกัน 3 ครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมในค่ำคืนนี้เพื่อนๆอาจจะเลือกที่ฝรั่งเศส แต่วันนี้ครับผมมั่นใจในตัวของแซมเคอร์นั่นเองครับผมและอีกอย่างทางด้านของสมาคมผู้เล่นของออสเตรเลียหญิงบอกว่าเรามีมาตรการป้องกันเด็ดขาดให้ฝรั่งเศสแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกที่รองครับผมออสเตรเลียแล้วครับเพื่อนๆชอบครับผมอย่าลืมครับผมเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์พูดคุยกีฬากับพวกเราที่กูรูสปอร์ต V1 ครับ